อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะกะลังกะโลมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ สาธุอโหพุทโธ
สาธุอะโหพุทโธ
คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สาธุอโหธัมโม
สาธุอโหธัมโม
คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สาธุอโหสังโฆ
สาธุอโหสังโฆ
คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สุทินังวัตเมธานัง
สุทินังวัตเมธานัง
อาสาวะกายวะหังโหตุ
อาสาวะกยวหังโหตุ
ข้าพเจ้าทั้งหลายยินดีในทาน
ข้าพเจ้าทั้งหลายยินดีในทาน
การถวายของขอจงได้สำเร็จ
การถวายของขอจงได้สำเร็จ
อาสวะไขสิ้นไป
อาสวะไขสิ้นไป
แห่งกิเลสและเครื่องดองสันดาน
แห่งกิเลสและเครื่องดองสันดาน
บรรลุถึงซึ่งนิพพาน
บรรลุถึงซึ่งนิพพาน
ในอนาคตการเบื้องหน้านุ่นเถิด
ในอนาคตการเบื้องหน้านุ่นเถิด
อิมานิมายังบันเต
อิมานิมายังบันเต
มาตกาภัตตานิ
มาตกาภัตตานิ
สะปาริวารานิ
สะปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มาตกาภัตตานิ
มาตกาภัตตานิ
สะปาริวารานิ
สะปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาทินันจา
มาตาปิตุอาทินันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลและนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
อิทังเมธานัง
อิทังเมธานัง
มาตาปิตุอาทินัง
มาตาปิตุอาทินัง
ยาตกานัง
ยาตกานัง
สังวัตตตุไมหัง
สังวัตตุไมหัง
มาตาปิตาทโย
มาตาปิตาทโย
ยาตกา
ยาตกา
อิมัสสะ
อิมัสสะ
ทามัสสะ
ทามัสสะ
ปัตติง
ปัตติง
ละพันตุมามะ
ละพันตุมามะ
เจตสา
เจตสา
อันว่าทานของข้าพเจ้านี้
อันว่าทานของข้าพเจ้านี้
จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตตาบุตรี
บุตตาบุตรี
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอจงได้รับส่วนบุญแห่งทานนี้
ขอจงได้รับส่วนบุญแห่งทานนี้
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ